欢迎收听 Taipei Connection Podcast。
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Taipei Connection Podcast EP ที่ 9 และแพรซูค่ะ ก็จริงๆ มันก็ EP ที่ 9 แล้วเนาะ เรายังต้องมาบอกกันอยู่ไหมว่ามันเป็น podcast เกี่ยวกับอะไร แต่บอกหน่อยก็ได้เนาะ เผื่อใครเพิ่งเคยมาฟัง EP แรกนะคะ ก็คือเราเป็น podcast ที่จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการเรียนต่อไต้หวันนะคะ ตั้งแต่การตัดสินใจก่อนมาเรียนไปจนถึงการเตรียมตัวก่อนมาเรียนเลย โดยที่จะแบ่งเป็น 10 EP เนาะ แล้วก็ EP นี้เป็น EP ที่ 9 แล้ว สำหรับใครที่อยากลองย้อนกลับไปฟังนะคะ ก็ลองกลับไปฟังได้เนาะ เรามีผ่านมาแบบ 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็คือมีตั้งแต่แบบเรียนต่อไต้หวันดีไหม เลือกมหาวิทยาลัยยังไงดี เรียนภาษาจีนเป็นยังไง ค่าครองชีพเป็นยังไง หาห้องพักยังไง อะไรอย่างเงี้ย ลองย้อนกลับไปฟังกันก่อนได้นะคะ หรือว่าจะฟัง EP นี้ให้จบก่อนแล้วก็ย้อนกลับไปฟังก็ได้เนาะ หัวข้อวันนี้นะคะ ก็คือเรามาถึงการแบบว่าหลังจากที่ผ่าน เรื่องราวต่างๆมามากมาย ในที่สุดเราก็จะเตรียมตัวก่อนมาเรียนกันไต้หวัน เตรียมตัวก่อนมาเรียนในไต้หวันกันแล้วนะคะ ก็คือเตรียมตัวก่อนมายังไงดีนะคะ เราควรจะต้องเอาของอะไรมาบ้าง เราทำอะไรยังไงบ้างเนาะ โดยที่ สำหรับในพอดแคสต์นี้เนี่ย เราจะขอข้ามขั้นตอนการสมัครเรียนหรือว่าทำวีซ่าเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าจะมาถึงการเตรียมตัวก่อนมาเรียนเนี่ย มันก็ต้องผ่านขั้นตอนเหล่านั้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแบบมีที่เรียนแล้วมีวีซ่าแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเราจะจัดกระเป๋ากันยังไง มันน่าจะเป็นเรื่องแบบ ปัญหาโลกแตกของหลายๆคนเหมือนกันนะ เพราะว่า เหมือนการมาเรียนต่อ มันไม่ใช่แค่การแบบมาเที่ยว1สัปดาห์ 2สัปดาห์อะไรเงี้ย ขนาดเราไปเที่ยวเรายังต้องแบบทำลิสต์ของเลยเนาะว่าเราอยากจะเอาอะไรไปบ้าง อะไรที่จำเป็น อะไรที่แบบอยากเอาไป แต่อันเนี้ยพอมันเป็นการมาเรียนต่อ มันคือระยะเวลาที่แบบ นานนะ คืออย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบสักเดือน 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือบางคนมาแบบ1ปี 2ปี มันจะต้องมีของอะไรบ้างที่เราจะต้องแบบเอามา โดยที่ จากประสบการณ์อีกแล้ว จากประสบการณ์ส่วนตัวของเรานะคะ ในลิสต์ของที่ต้องขาด ที่เราต้องแบบขาดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คือนอกจากแบบพวกเสื้อผ้า ยาประจำตัว หรืออะไรเงี้ย ที่เป็นของคลาสสิกที่เขาบอกกันว่า เอ้ย เราจะต้องพกมาต่างประเทศนะ อะไรเงี้ย สิ่งที่อยากให้ลองนึกดูก็คือแบบมีอะไรที่เราแบบรู้สึกว่า มันติดมากๆไหม มันขาดไม่ได้ อย่างบางคนอาจจะมีแบบว่าตุ๊กตา ที่แบบต้องกอดทุกคืนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะต้องเป็นเสื้อตัวนี้ที่ต่อให้ ไม่ได้ใส่ แต่ก็รู้สึกว่าการที่มีติดตัวไว้มันคือความอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เพื่อความปลอดภัยก็โน้ตเอาไว้ว่าต่อให้ไม่ได้ใช้ แต่ว่าอยากจะเอาใส่กระเป๋ามาอะไรเงี้ย ก็ทำได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ เรื่องที่สำคัญอีกอย่างนึงเนาะก็คือเรื่องเงิน ก็คือต้องเตรียมเงินมาเท่าไหร่ดีสำหรับการมาเรียนต่อไต้หวัน ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตามกฎหมายของไต้หวันแล้วนะคะ ก็คือเขาจะอนุญาตให้นำเงินสดเข้าได้ไม่เกิน 100,000 ดอลลาร์ไต้หวัน ก็คือก่อน ไม่ใช่ก่อนสิ ถ้าเกินไปจากนั้นเนี่ยก็อาจก็คือ นำเข้าไม่ได้นะ ก็คือเขาจะบอกว่าถ้าจะเอาเข้าเกิน 100,000 เหรียญไต้หวันในกฎหมายไต้หวันเลยนะ เขาบอกว่าจะต้องไป declare ตอนที่เราเข้าเมือง แต่ declare แล้วเอาเข้าได้ไหม เขาก็บอกว่าต่อให้ declare ก็เอาเข้าไม่ได้ แล้วจะ declare ทำไม แต่ก็เอาเป็นว่าตามกฎหมายเขาบอกว่าห้ามเกิน 100,000 เพราะฉะนั้นก็คืออย่าเอาเข้ามาเกิน 100,000 นะคะ แต่ว่ามันก็มีคำถามอีกว่า อ้าว แล้วถ้าเข้าเกิน 100,000 ไม่ได้แล้วแบบตอนที่หนูมาพี่หนูจะต้องวางเงินมัดจำห้อง จะต้องจ่ายค่าเทอม จะต้องนู่นนี่มันก็เกิน 100,000 แล้ว แล้วถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงดี มันก็มี ทางออก ที่แบบว่าสำหรับปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ในปัจจุบันก็คืออาจจะต้องเตรียมหาบัตรกดเงินในต่างประเทศเอาไว้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นแบบอาจจะเป็นบัตร เดบิต บัตร ATM อะไรเงี้ยที่สามารถเอามากดในต่างประเทศได้ แล้วเราก็กดเอาโดยที่อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้ค่าแอดหรืออะไรนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราเนี่ยถืออยู่3ใบ ก็คือรู้สึกว่ามันเป็น3ใบที่ ใช้ในไต้หวันแล้วโอเคไม่มีปัญหาอะไรเงี้ย แล้วมันก็ค่อนข้างสะดวกสำหรับการใช้จ่ายเงินในต่างประเทศอย่างในไต้หวันนะคะ ย้ำอีกทีว่าไม่มี AdWords นะคะ อันนี้คือใช้เองจริงๆ แล้วก็เสียเงินเองจริงๆ กดเงินเองจริงๆ อะไรต่างๆ <laughs> ก็คือเรามี3ใบนะ ก็คือ1คือ KBank ที่เป็นบัตร Journey เนาะ แล้วก็ SCB Planet แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นบัตร TTB เดี๋ยวนี้มันคือ TTB แล้วเนาะ TTB All Free ก็คืออันเนี้ยกด 3ใบเนี้ยก็คือเรา จะอยู่ที่ว่าวันไหนเรทของใบไหนถูกกว่ากัน หรือว่าสถานการณ์ไหนเหมาะกับใบไหนมากกว่า แล้วก็จะสลับใช้กันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งสำหรับการที่จะมาแบบเตรียมตัวสำหรับแบบ ใช้จ่ายในไต้หวันเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่เห็นหลายคนมีปัญหาเนาะคือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบว่า พี่คะหนูควรจะต้องเอาไดร์เป่าผมมาจากบ้านไหมหนูควรจะต้องแบบพกเตารีดมาไหมอันนี้จริงๆนะคือมีเพื่อนเราคนนึงที่มาเรียนไต้หวันหลังเราแล้วเราก็บอกว่าไต้หวันน่ะเขาไม่รีดเสื้อกันไม่ต้องเอามาหรอก เตารีดอะ <laughs> นางก็แบบไม่ได้อะชอบรีดผ้าก็เอาเตารีดมาด้วยนะเป็นเตารีดแบบเล็กๆแบบเตารีดเอาไอน้ำเล็กๆแหละซึ่งมันก็ไม่ได้หนักกระเป๋าขนาดนั้นแต่ว่า คือพอเอามาถึงปุ๊บ ปรากฏว่า ไต้หวันใช้กำลังไฟที่110วัตต์ส่วนที่ไทยใช้กำลังไฟที่ 220 วัตต์ พอเอาเตารีดมาจากเมืองไทยมาเสียบใช้ที่ไต้หวัน ปรากฏว่าเตารีดไม่ร้อนนะคะ ก็คือ <laughs> แบกมาฟรี คือต่อให้มันเบาแค่ไหน แต่ว่าก็คือ 1 คือแบกมาฟรี 2 คือนอกจากใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย คือพออยู่ไปเนี่ย ก็คือคนไต้หวันเขาไม่รีดเสื้อกันน่ะ นางก็พอมาอยู่ไต้หวันนางก็ไม่รีดเสื้อด้วย กลายเป็นว่าเตารีดนั้นก็คือเป็นไม้ไปโดยปริยายเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีแพลนว่าจะซื้อเตารีดเพิ่ม อันนี้ก็คืออยากจะบอกหลายๆคนเอาไว้ว่าจริงๆอะเรื่องเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือคนไต้หวันไม่รีดเสื้อจริงๆ ไม่รีดจริงๆ แต่คือมันก็มีนะ เคยเห็นเหมือนกันนักเรียนไทยบางคนที่มาไต้หวันแล้วก็ยังรีดผ้าอยู่นะคะ แล้วก็ <laughs> อันนี้ตลกมากก็คือมีรุ่นน้องที่ NCCU คนนึงมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมอะเหมือนมีกางเกงสแล็กใช่ไหม แล้วก็เหมือนก็รีดกางเกงสแล็กให้มันเป็นจีบอยู่ข้างหน้า ก็ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะที่กางเกงสแล็กที่จะมีจีบอยู่ข้างหน้า ปรากฏว่าวันนั้นน่ะมีเพื่อนไต้หวันมาถามว่าทำไมกางเกงเธอถึงมีจีบสวยจัง เหมือนหลุดมาจากร้านหรือว่าแบบแคตตาล็อกอะไรเลย <laughs> ก็เพื่อน รุ่นน้องคนนั้นก็แบบก็รีดไง ก็รีดเสื้อไง อันนี้แบบคือ ไม่รีดเสื้อจนไม่รู้เลยเหรอว่าจับจีบกางเกงยังไง อันนี้เป็นแบบรุ่นน้องมาเล่าให้ฟังแล้วก็ตลกดีอะไรเงี้ย ก็คือไต้หวันนะไม่รีดเสื้อจริงๆ ส่วนพวกแบบ ไดร์เป่าผมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็มีคนที่พกมาแล้วก็ใช้ได้นะคะ มันก็อาจจะต้องดูว่าเป็นรุ่นๆไปเนาะ แต่ว่าบางรุ่นเนี่ย มันเอามาแล้วมันใช้ไม่ได้จริงๆนะ คืออย่างเราเองก็เคยพกไดร์เป่าผมมาจากเมืองไทย เช็คกำลังไฟแล้วด้วยว่าสำหรับแบบ 100 ถึง 220 วัตต์ แต่พอเอามาปุ๊บมันก็ไม่แรงเท่ากับลมที่มันออกมาตอนที่เราใช้อยู่ที่เมืองไทยอยู่ดีอะ เพราะฉะนั้นเราเลยรู้สึกว่าจริงๆมาซื้อไดร์เป่าผมที่ไต้หวันมันก็ไม่เท่าไหร่นะ มันไม่ถึงไม่กี่ร้อยก็มีอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราเลยอยากแนะนำว่าถ้าเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าจำพวกอะไรที่มันต้องใช้กำลังไฟแรงๆ พวกเกี่ยวกับลมเกี่ยวกับความร้อนเนี่ย ก็มาซื้อที่ไต้หวันดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปเสียน้ำหนักหรือว่าเนื้อที่ในกระเป๋าด้วยนะคะ เราจะได้มีพื้นที่สำหรับ ของอย่างอื่นที่อาจจะ ใส่เพิ่มมาได้ถ้าไม่ต้องพกอะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นพวกสายชาร์จแบบ iPhone MacBook อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าไม่มีปัญหาพกมาได้เลยนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้ได้ universal มากกว่าอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับอาหาร ก็คือต่อให้อยากจะเตือนหลายๆคนที่เคยมาไต้หวันแล้วนะ ในฐานะคนที่เคยผ่านมาก่อน คือ ต่อให้รู้สึกว่าจะชื่นชอบอาหารไต้หวันแค่ไหน แบบตอนมาเที่ยวรู้สึกว่าโอ๊ยอาหารไต้หวันอร่อยจังเลย ฉันสามารถกินสิ่งนี้ไปได้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ควรจะติดพวกอาหารไทยมาด้วยนะ อันนี้ก็คือผ่านมาแล้วตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ก็คือก่อนที่จะมาเรียนต่อเนี่ยรู้สึกว่าโอ้ยชอบอาหารไต้หวันมากเลย ไม่มีปัญหากินได้ตลอด อยากจะกินตั้นปิ่งทุกเช้าตลอดไป ทุกวันนี้ก็คือเลิกกินตั้นปิ่งไปแล้วนะคะ <laughs> ก็คือต่อให้เรารู้สึกว่ามันชอบแค่ไหนตอนที่เรามาเที่ยวหรือว่าตอนที่มาอยู่แบบระยะสั้นๆน่ะ แต่ถ้าเราอยู่ไปสัก 2-3 เดือนแล้วกินทุกอย่างที่มันแบบคล้ายๆกันทุกเดือนทุกวันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบยังไงเราก็ต้องคิดถึงรสชาติอาหารของที่บ้านของที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกแบบมาม่าอาหารแห้งๆอะไรอย่างเงี้ย พวก อะไรล่ะ อะไรที่แนะนำแบบพวก เราแนะนำอะไรได้บ้างนะ เพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยไต้หวันเขาจะค่อนข้างแบบ เข้มงวดกับการห้ามนำพวกเนื้อสัตว์หรือว่าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์เข้ามาในประเทศเนาะ โดยเฉพาะพวกหมูอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบ เอาอะไรเข้ามาได้บ้างนะ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบพวกนอกจากมาม่าแล้วก็ พวกผลไม้อบแห้ง เครื่องปรุง พวกแบบน้ำพริกเครื่องปรุง แกงส้ม แกงเขียวหวานอะไรอย่างเงี้ย เราเอาเข้ามาได้เหมือนกัน ไม่มีเนื้อสัตว์ อย่าเสี่ยงนะคะ อย่าเสี่ยงกับนโยบายห้ามเอาเนื้อสัตว์เข้าของไต้หวัน เพราะว่าโดนปรับกันมาเยอะแล้วนะ เป็นหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คืออย่าเล่นกับแบบเจ้าหน้าที่ไต้หวันเด็ดขาดนะคะ เตือนไว้เลย ทีมงานไทเปบอกว่า เอ้ย พี่ไม่ต้องเอามาม่าเข้ามาก็ได้ เพราะอะไร เพราะว่าที่ไทเปหรือที่ไต้หวันทั่วไต้หวันเลยมีขายมาม่าไทยเยอะมาก ซึ่งก็จริง เราก็ลืมนึกไปเนาะ ก็คือพวกมาม่าไม่ต้องเอามาก็ได้ เปลืองเนื้อที่นะคะ อาจจะแบบติดเอามาแบบเผื่อ ถ้าช่วงนี้ยังต้องแบบว่า ไม่รู้ว่าตอนที่พอดแคสต์นี้ออกไปยังต้องกักตัวอยู่หรือเปล่านะ แต่ถ้ายังแบบต้องกักตัวอยู่ เผื่ออยากกินมาม่าไทยก็พกมาได้สักแบบ 2-3 ซองอะไรอย่างเงี้ย ช่วงกักตัว แต่ว่าเดี๋ยวพอออกจากกักตัวไปซื้อเองได้แล้วก็ไม่ต้องพกมาเยอะก็ได้แล้วนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ Taipei Connection แนะนำบอกว่าเอามาเป็นพวกขนมแห้งๆดีกว่า พวกขนมที่ของไทยอะไรเงี้ยที่ไต้หวันจะไม่มี เช่นแบบบางคนอยากกินตูมตาม หรือว่าแบบปาร์ตี้ปูไทยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราสามารถบอกได้ว่าบางอย่างที่ไต้หวันก็มีเหมือนกันอย่างแบบข้าวเกรียบกุ้งมโนราอันเนี้ยเห็นบ่อย แล้วก็แบบขนมไดโนพาร์คมีขายที่ไต้หวันนะคะ เผื่อใครชอบกินก็จะได้บอกว่าไม่ต้องซื้อ ก็คือที่ไต้หวันนะมีขาย แล้วก็แบบจริงๆอ่ะขนมค้างกุ้งก็มีนะ ค้างกุ้งจะขายตามแบบว่าพวก Family Mart หรือว่าเซเว่นเลยอะหาซื้อได้ง่ายมากอะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ถ้าอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็คือในไต้หวันหาได้เนาะแต่ว่าจะมีแบบบางอย่างหรือว่าใครชอบแบบทาโร่รสเข้มข้น ไต้หวันไม่มีค่ะไต้หวันมีขนมแบบทาโร่แต่ว่าบอกเลยว่าจืดจืดมาก <laughs> ถ้าติดแบบทาโร่รสเข้มข้นหรือพวกแบบว่า เลรสเมี่ยงคำไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่านะเลรสเมี่ยงคำเลรสแบบว่าบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยติดมาได้นะคะเพราะว่าไต้หวันก็คือพวกขนมพวกนี้รสเขาจะอ่อนกว่าบ้านเรา อ๋อแล้วก็เผื่อใครชอบแบบว่าอยากติด พวกเครื่องปรุงมาคือเมื่อกี้เราบอกว่าพวกเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเครื่องแกงสำเร็จรูปติดมาได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเครื่องปรุงพื้นฐานอย่างเช่นแบบว่าซอสพริกศรีราชาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน้ำปลา ไต้หวันมีขายนะคะพวกร้านค้าแบบว่าของไทยต่างๆหรือว่าจริงๆคาฟูบางสาขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีขายแบบกะทิน้ำปลาซอสพริกต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าไม่ต้องติดมาเยอะติดมาได้บ้างแต่ว่าไม่ต้องแบบ เผื่อจนแบบฉันจะต้อง1ปีฉันจะกินน้ำปลา2ขวดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าถ้ามันหมดแล้วเราก็มาซื้อเพิ่มที่ไต้หวันได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญแล้วก็รู้สึกว่า ควรจะติดมาได้ก็คือพวกยานะคะยาที่1คือยาที่เราจะต้องใช้ประจำอยู่แล้วเผื่อใครมีโรคประจำตัวหรือว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบท้องเสียบ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะไปแบบว่า ต้องไปซื้อยาที่ไต้หวันเนาะเพราะว่าบางทีบางคนแบบ ภาษาจีนไม่คล่องอาจจะสื่อสารกับเภสัชไม่รู้เรื่องหรือว่าตัวยาบางอย่างเนี่ยคือในไต้หวันเขาอาจจะมีกฎที่แบบดูแลยาบางตัวไม่เหมือนในประเทศไทยบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าอยู่ไทยเราเดินเข้าไปร้านขายยาซื้อได้เลยโดยไม่ต้องแบบมีใบรับรองแพทย์อะไรแต่ที่ไต้หวันน่ะบางอย่างมันอาจจะต้องแบบมีใบรับรองแพทย์เนาะก็คือติดยาอะไรพวกเนี้ยที่ต้องใช้อยู่แล้วอะติดมาได้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยาบางอย่างที่ไต้หวันน่ะก็ราคาแพงกว่าที่ไทยก็เลยแบบ ติดมาได้เลยนะคะหรือว่าบางคนรู้สึกว่าเนี่ยมันจะมียาแต้มสิวยาอะไรที่แบบยารักษา เขาเรียกอะไรพวกสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยที่รู้สึกว่าตัวเองใช้บ่อยๆเนาะ ถ้าไม่รู้ว่าที่ไต้หวันมีหรือเปล่าลอง Google ก่อนก็ได้ว่าแบบหาชื่อยาตัวนั้นเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็เว้นวรรคไต้หวันก็จะขึ้นมาว่าเราสามารถหาซื้อที่ไต้หวันได้ไหมถ้าไม่มีก็ตุนมาได้เลยนะคะพวกแบบรู้สึกว่าที่คนไทยจะชอบหากันก็จะเป็นพวกแบบยาแต้มสิวหรือว่าสกินแคร์ถ้าเป็นพวกแบรนด์ไทยอะไรเงี้ยติดมาได้เลยเพราะว่าไต้หวันไม่มีอยู่แล้วเนาะอย่างเราเองจะเป็นคนที่แบบเวลากลับไทยกี่ครั้งกี่ครั้งหรือว่าถ้าเวลาให้ที่บ้านส่งของมาให้เนี่ยจะต้องมีเลยก็คือพวกแบบครีมกันแดดจากไทยเพราะรู้สึกว่าจะชอบแบรนด์ที่เป็นแบบ มีขายเฉพาะที่ไทยเท่านั้นน่ะที่ไต้หวันไม่มีก็จะชอบตุนอะไรพวกนี้มากหรือว่าแบบพวกสครับตัวอะไรเงี้ย จริงๆรู้สึกว่าสครับตัวที่ไต้หวันตลาดเล็กกว่าที่ไทยด้วยนะ ไม่รู้เขาไม่ชอบขัดตัวกันหรือไง แต่ว่าเวลาเรากลับไทยก็คือเราจะต้องซื้อสครับตัวมาตลอดเลยนะคะ อันนี้ก็คือตุนได้เหมือนกันนะ เพราะว่าที่ไต้หวันไม่ค่อยมีอันนี้แนะนำ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องยาแล้วก็ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าติดยามาด้วยได้ก็จะดีใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆ ต่อให้แบบว่ามาถึงไต้หวันแล้ว แล้วก็แบบเกิดป่วยแบบ ฉุกละหุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีเหตุให้ต้องหาหมอ อันนี้บอกไว้เป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเล็กๆนะคะ ก็คือว่าจริงๆอ่ะต่อให้แบบมาป่วยที่ไต้หวันแล้วเราไม่ได้ภาษาจีนอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าเหมือนมันจะมีพวก โรงพยาบาลใหญ่ๆบางแห่งอะนะคะ ก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นทีมงานที่พูดภาษาอังกฤษได้เนาะ แล้วก็หมอเองส่วนใหญ่เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้ว จริงๆถ้า กังวลจริงๆว่าแบบเอ๊ะโรงพยาบาลที่เราจะไปหรือว่าแถบที่เราอยู่เนี่ยมีโรงพยาบาลไหนบ้างที่หมอพูดภาษาอังกฤษได้ลองสอบถาม ในกลุ่มTSAT ก็ได้นะคะ ที่เป็นเครือข่ายนักเรียนไทยในไต้หวันตรงนั้นเขาก็จะมีคนมาช่วยตอบให้เยอะแยะมากมายเลย เพราะว่าหลายคนก็เคยมีประสบการณ์ไปหาหมอกันมาบ้างแล้วเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบบพวกสาธารณสุขของเขาเนี่ยก็คือจัดไว้ได้ดีแล้วก็สะดวกมากๆเนาะ ก็คือมันจะเป็นการแบบ ระบบประกันสังคมที่เขาเรียกว่าไงอะมีประสิทธิภาพว่างี้ดีกว่า คือมันอาจจะไม่ได้แบบหรูหราหมาเห่าเท่าเวลาเราแบบไปใช้บริการโรงพยาบาลเอกชนในไทย แต่ว่า มันคือ ถือว่าเป็นระบบที่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป แล้วก็คือเราจ่ายไปในราคาที่โอเค แล้วเราได้กลับมาก็คือบริการกับ เหมือนสุขภาพที่ดีอะไรอย่างเงี้ย คือแอนเนี่ยแอบรู้สึกว่ามันก็ดีกว่าระบบประกันสังคมที่เมืองไทยที่เราเคยใช้อะนะคะ อันนี้ก็ไม่พูดกันมากเนาะ ประกันสังคมที่ไทยเป็นยังไง รู้ๆกันอยู่ แนะนำเพิ่มเติมอันนี้นิดนึงก็คือเป็นเคล็ดลับของเราเองนะคะ ที่เราจะคอยแบบว่าทำเสมอเลยก็คือเราจะติดพวกของไทยๆที่คนต่างชาติน่าจะชอบ มา บ้างตลอดนะคะ อย่างเช่นแบบ ที่เราเคยเอามาก็เป็นพวกแบบ ที่คั่นหนังสือลายไทยๆอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายาดมนมอัดเม็ดอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่ามันใช้ผูกมิตรได้ดีมาก คือช่วงที่เรายังเรียนปริญญาโทอยู่อะ พวกนมอัดเม็ดอะไรเงี้ย เจอเพื่อนคนไหนแจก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  ยาดมคันไหนแบบชอบยาดมไทยแจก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 อะไรเงี้ย ผูกมิตรได้ดีมาก แล้วก็เป็นการเหมือนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไปในตัวด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่อยากจะแนะนำกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ หวังว่าน่าจะพอช่วยให้หลายคน รู้ทิศทางมากขึ้นเนาะว่าก่อนจะมาไต้หวันควรจะหรือว่าไม่ควรจะเอาอะไรมาบ้างนะคะ สำหรับใครที่อยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติมเช่นเคยนะคะ คอมเมนต์กันมาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ